สวัสดีครับทุกคนสิ
สวัสดีครับ No.
สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีครับทุกคน
โจเซฟ say to
Yusuf sen söyleyecek.
สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีครับทุกคน
<laughs> นี่ค่ะ นี่พาอาริฟมาสวัสดีนะคะทุกคน อาริฟคิดถึงพี่กล้วยไหมอ่ะ
คิดถึงพี่กล้วยมาก
<laughs> ตอนนี้กล้วยก็อยู่ไทยมา
ๆโจเซฟคิดถึงตัว
เออโจเซฟคิดถึง ทุกคนคิดถึง Father mother อะไร พ่อกับแม่คิดถึงอยากให้กล้วยกลับไวๆ Anne baba Anne baba คือคุณพ่อกับคุณแม่ ตอนนี้กล้วยก็
Everyone
ทุกคนคิดถึง โอ้เข้าใจเข้าใจ ตอนนี้กล้วยก็มาอยู่ไทยกลับไทยมาก็ประมาณเดือนครึ่งนะคะ กลับมาตั้งแต่2 เมษาตอนนี้ก็ประมาณเดือนครึ่งแล้วนะคะ แล้วคืออาริฟก็คิดถึงกล้วยมากนะคะ คือกล้วยกะว่าจะมา3 เดือนนะคะ คือกล้วยตั้งใจจะกลับประมาณช่วง ต้นกรกฎาแต่อาริฟไม่ยอมนะคะ อาริฟบอกช่วงปลายมิถุนาก็แล้วกัน ไป รถมา นี่ตอนนี้อยู่หน้าบ้านนะคะ นี่ แล้วก็มีคนสงสัยทำไมกล้วยถึงมานานขนาดนี้นะคะ เลิกกันหรือเปล่านะคะ อาริฟเราเลิกกันแล้วเหรอเนี่ยฮะ อาริฟเราเลิกกันเหรอ ฮะ
Yes.
<laughs> Yes. ไม่ I ask you leave we leave ฮะ we leave ฮะ
Huh?
We leave
No.
<laughs>
Leave. You before you
I ask
something I don't know what I did.
ถามว่า I ask you เราเลิกกันเหรออาริฟไม่เลิก you say ไม่เลิก
ไม่
ไม่เลิก เราเลิก
My love.
<laughs>
My love.
ไม่เลิก
My love, okay?
เราเลิกกันหรือเปล่า we leave ไหม
My love.
เอาแล้วทำไมตอนแรกบอกว่าเลิกล่ะ ใช่ล่ะ Why you say ใช่อ่ะ <laughs> You don't know.
Before what you say, I don't know.
<laughs>
You don't say this. You cut to say
ทุกคน เออ คืองงมากว่ามา3 เดือนทำไม มา3 เดือนมันต้องเลิกกันด้วยเหรอฮะ คนอื่นเขามา4-5 เดือน6 เดือนเพื่อนคนอื่นอ่ะเขาไม่เห็นเลิกเลย เออเนี่ย มายืนยันนะคะ เนี่ย ไปคือก็มีขนาดลุงกล้วยอ่ะลุงแท้ๆอ่ะพี่ชายของแม่อ่ะเออ แกยังโทรมาถามเลยว่าทำไมมานานจัง เขาบอกว่า แกลุงถามว่า เอ้า อาลิฟแบบว่า อาลิฟทิ้งกล้วยแล้วเหรออาลิฟทิ้งกล้วยแล้วเหรอทำไม มันมานานจังวะสันเลิกกันแล้วเหรอวะสัน I same about my uncle ask my mother we leave <laughs> ไม่เลิกนะคะ เราไม่ได้เลิกกันนะคะบานาน่าก็คิดถึงบ้านนะคะกะว่าจะมา3 เดือน แต่คงไม่ถึง3 เดือนแล้วมั้งเนี่ย คือยังไม่ได้ซื้อตั๋วเลยนะคะ แต่ว่าอาลีบอกว่าจะซื้อภายในอาทิตย์นี้แหละ จะซื้อให้จะตกลงกันว่ากล้วยจะกลับวันไหน อาลิฟคิดถึงพี่กล้วยไหม
Arif คิดถึงมากมาก
อาลิฟรักพี่กล้วยไหม
โอเคโอเค
อาลิฟรักพี่กล้วยไหม100% ไหมฮะ
Hmm?
อาลิฟคิดถึงพี่กล้วยรักพี่กล้วยแค่ไหนกี่เปอร์เซ็นต์
I think in the world this don't have percent.
โตเลย <laughs> นี่นะคะ ยืนยัน
Because people cannot understand this love.
ดราม่ามากนะคะ drama boy นะคะ คือเราอะ เราก็
But I want to quick, you know.
เราโทรกันตลอดนี่โทรคุยกันตลอด แล้วก็แบบนอน เราตอนเรานอนอะก็แบบโทรคุยกันได้ยินเสียงกล
I miss you.
นอนไปด้วยกันอะโจเซฟ come see โจเซฟ I want see you นะ เอ FC want see you เนี่ยโจเซฟมาแล้ว คิดถึงไหมคิดถึงไหมฮะโจเซฟคิดถึงไหม
มากมาก Özledim mi diyor.
Yes.
คิดถึง say ดิ say คิดถึง
ถึงมากมาก
คิดถึงมากมาก
รักไหม รักจัง คิดถึงจัง น่ารักจัง
Ve özlüyorum mu seviyor musun? Söyle işte rakken seviyorum. คิดถึง özledim.
Söyle.
Desene.
คิดถึง
คิดถึงจังรักจัง
คิดถึงจังรักจัง
น่ารักมาก
Come come quick come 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 come.
When you want I come. When you want I come.
Neden gelsin?
It's my birthday.
Oh, I don't say what you say. Okay.
เอ้
The birthday.
โจเซฟ birthday when นะ
16.
กล้วยถามว่าอยากให้กล้วยกลับตอนไหน น้องบอกว่าอยากให้กลับตอนวันเกิดน้องคือวันที่
Okay.
16 มิถุนาเหรอ 16
Sipa come for your birthday.
June นะ
No,
16 June เหรอ
Open.
Tam 16.
16 June 16 มิถุนาวันสัน
Sipa, sipa.
No very quick
Joseph Sipa
15 มิถุนาเหรอ
birthday.
Well, really you forget
No?
Joseph birthday
Not very.
before you say 16 อ่ะ
Sipa değil mi ya sen?
15ใช่ไหม
Bir ben 15
No no
Yes.
มันเร็วเกิน
Yeah.
14 15 มิถุนาเหรอ มันเร็วเกิน
You come 15 Okay.
โจเซฟ birthday อะโจเซฟ happy
Joseph birthday we can
วันเกิด
Happy birthday Joseph we can.
โจเซฟ Happy birthday โจเซ
Joseph don't
ฟ Happy birthday โจเซฟ
hediye
ใครอยากฝากของขวัญให้โจเซฟบ้าง I say I want who want
Değil mi Yusuf? Hediye istemiyor ya. Senin yanında olması istiyor değil mi?
give something for Joseph give for birthday อะ
Joseph don't want gift.
FC อะ
Joseph want just you come.
โว้ยโจเซฟไม่อยากได้ของขวัญโจเซฟอยากได้แค่กล้วยกลับไปอุ้ยอุ้ยอุ้ย
My gift is you.
ไม่ไม่ I ask FC I ask FC
Joseph want you.
I ask
My
ใครอยากฝากของขวัญไปให้โจเซฟ ทักมาได้นะคะ ทักมาได้ ใครอยากฝากของขวัญไปให้โจเซฟ นี่น้องน้องใครเอ็นดูน้องนะคะ อยากฝากของขวัญนะคะ ทักมาหาบานาน่านะคะ เดี๋ยวให้ที่อยู่ส่ง <laughs> เอ้ยอย่าเอาของชิ้นใหญ่เด้อ <laughs> อย่าเอาชิ้นใหญ่มากเด้อ <laughs> อาลีมีอะไรจะฝากบอก FC ไหมคะ บอกเลยค่ะ
ขอบคุณ FC ทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์น่ารักน่ารักบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
สวัสดีครับ
อาลี มันไม่
บ๊ายบาย